ครับ
ค่ะเป็นเพราะว่า
เป็นเพราะว่าเราก็ยังไม่ได้ปกครองตนเองนี่รัฐบาลยังเป็นนายจ้างเราอยู่เรายังไม่ได้มีฐานะเป็นนายจ้างของรัฐบาลใช่ไหมล่ะครับ
ค่ะอืม
ถูกไหมครับ
ค่ะ
วันนี้คนไทยมีอำนาจเฉพาะ3 วินาทีตอนหย่อนบัตรเท่านั้นเองไม่ใช่เลยครับ
ค่ะ
ก่อนหน้านั้นก่อนหย่อนบัตร ก็ไม่มีอำนาจอะไรหลังหย่อนบัตรแล้วก็เขาบอกให้อย่ายุ่งการเมืองนะ
ยิ่งไม่มีใหญ่เลย
ประชาชนห้ามยุ่งการเมืองนะ
ค่ะ
เป็นหน้าที่ของนักการเมืองนะเราถูกหลอกให้เชื่อว่า การเมืองไม่ใช่หน้าที่ของ คนไทย ประชาชนแต่ว่าทั่วโลกเนี่ยการเมืองเป็นหน้าที่ของประชาชนเพราะประชาปกครองตนเอง
อืม ทั่วโลก ค่ะ
ถูกไหมครับนักการเมืองอย่าตู
อืม
นักการเมืองคุณเป็นแค่ลูกจ้างคุณอย่ามายุ่งการเมือง
ค่ะ พูดถึงคำว่าการเมืองการเมืองกับการต่อสู้ทางการเมือง
ครับ
เหมือนหรือว่าแตกต่างกันอย่างไรบ้างคะท่าน
การเมืองเนี่ยความหมายเนี่ยก็คือการปกครองบ้านเมืองนะครับ
ค่ะ
ถ้าเราไปอ่านหนังสือเรื่องการเมืองนะครับจะมีคนให้ความหมายเยอะแยะจนถ้าเราสับสนหมด แล้วก็ไอ้ความสับสนนี่แหละครับที่เขาต้องการให้คนไทยสับสนจนไม่เข้าใจว่าการเมืองคืออะไร
คืออะไรกันแน่
ถูกไหมครับเขาพูดไป
ค่ะเพื่อประโยชน์อะไรคะท่านให้คนไทยสับสนในเรื่องการเมือง
ก็เพื่อจะได้ปกครองแบบเผด็จการได้
เพื่อที่จะได้บังคับกุมบังเหียนทุกอย่าง
ครับโดยประชาชนเนี่ยไม่เข้าใจ
ค่ะ
การเมืองจริงๆก็คือทั่วโลกนะฮะนี่เป็นความเข้าใจกันทั่วโลกก็คือการปกครองบ้านเมืองปกครองด้วยอะไรครับด้วยอำนาจรัฐ
ค่ะ
ซึ่งเป็นอำนาจสูงสุดอำนาจชี้ขาดอำนาจชี้เป็นชี้ตายชี้ถูกชี้ผิด
อืม
อำนาจที่เรียกว่าอำนาจอธิปไตย
ค่ะ
นะครับอำนาจที่เป็นใหญ่เนี่ยปกครองด้วยอำนาจนั้นนะครับ
อืม
ถ้า เรามีผู้ปกครองเมื่อไหร่ก็เป็นการเมือง ที่เป็นเผด็จการ
ค่ะ
ถ้าประชาชนมีผู้ปกครองถ้าประชาชนไม่มีผู้ปกครองประชาชนเป็นผู้ปกครอง รัฐบาลกลายเป็นลูกจ้างเราก็เป็นประชาธิปไตยแค่นั้นแหละ
กันเอง อืม อืม
นักการเมืองเป็น
ง่าย
ง่ายๆแค่นั้นเองนะครับถ้าเราถูกปกครองอยู่
ๆค่ะ
ถ้านักการเมืองอ้างว่าเขาเป็นนาย
ค่ะ
นะเขาทำอะไรก็ได้เขามีสิทธิ์ที่จะทำทุกอย่าง
เขาจะทำอะไรคือเรื่องของเขาอืม
นะครับเขากฎหมายทำผิดกฎหมายก็ทำได้
ค่ะ
บอกว่ากฎหมายผิดแล้วก็แก้กฎหมายเอา ใช่ไหมอย่างนี้เราจะเป็นประชาธิปไตยได้ยังไงประชาชนก็ได้แต่มองตาดำๆเขาก็ปล้นบ้านกินเมืองไปเรื่อย
ค่ะ
ทุจริตคอร์รัปชันไปเรื่อย
อืม
เขาบอกก็ทำได้อะ
เราไม่มีสิทธิ์พูดประชาชนห้ามพูด
ประชาชนไม่พูดก็ไม่ได้อีก
อืม
นะครับเขาออกกฎหมายอะไรก็มาก็ได้แล้วประชาชนต้องทำตามกฎหมายของเขา
ค่ะ
นะครับประชาชนไม่มีสิทธิ์แม้กระทั่งที่จะมีกฎหมายของประชาชน
ค่ะ
กฎหมายเพื่อรักษาผลประโยชน์ประชาชนก็เขาก็ไม่ออกสักอย่างหนึ่งคุณจะทำไม
ค่ะอย่างนี้ก็
เช่นกฎหมายที่เรียกว่าคอร์รัปชันไม่มีอายุความเงี้ย
อืม ค่ะ
เขายอมออกไหม
ไม่ยอม
กฎหมายเรื่องทรัพย์เรื่องภาษีมรดกเนี่ยเขาออกไหม
ค่ะ ไม่ออก
ใช่ไหมถูกไหมเป็นต้นนะนี่เป็นตัวอย่างนะอะไรที่ไม่เป็นผลประโยชน์เขาไม่ออก
ค่ะ ของผู้ปกครองที่เขาจะเสียประโยชน์แต่ว่าประชาชนจะได้ประโยชน์เนี่ยเขาจะไม่ยอมทำ
ถูกต้องครับ ถ้าเขาได้ประโยชน์
อืม
ต่อให้ประชาชนและประเทศชาติเสียประโยชน์ยังไงเขาก็จะทำ
อื
เช่นพรบปิโตรเลียมอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะครับโอ้โหประเทศชาติเสียหายเยอะประชาชนเสียหายเยอะ
ค่ะ พรบปิโตรเลียมยกตัวอย่างที่ประชาชนเสียหายเยอะแล้วรัฐได้ประโยชน์เยอะผู้ปกครองได้ประโยชน์เยอะค่ะท่าน
พรบปิโตรเลียมเนี่ย
ค่ะ
เราออกมา 5-6 ฉบับ นะครับฉบับแรกเนี่ยเกิดในปีพ.ศ.
ค่ะ
2514
อืม
นะครับตอนนี้ปีนี้2555 นะฮะ
55 ค่ะ
2514เนี่ยสมัยนั้นคือสมัยนายกถนอมกิติขจรจอมพลถนอมจอมพลประภาส
ค่ะ
เป็นนายกและรองนายกนะครับ คือพรบปิโตรเลียมฉบับนั้นเนี่ยเป็นฉบับที่น่าเกลียดมากฮะเป็นพรบที่ลอกมาจากอังกฤษ
ค่ะ ค่ะ
สมัยที่เขาล่าอาณานิคมและปล้นทรัพยากรของประเทศต่างๆที่มีน้ำมัน
อืม
เราก็ลอกออกมาเลย
ค่ะ
พรบฉบับนั้นที่พูดถึงความน่าเกลียดผมอยากจะบอกนะฮะหนึ่ง
คืออะไร
บอกว่าการเก็บผ้าภาคหลวงเนี่ยต้องเก็บแค่ 5% ถึง
อื
15%
มซึ่งน้อยมาก
เกิน 15% ไม่ได้
ค่ะ
นะเรามีสิทธิ์ที่จะ เก็บไม่เกิน 15%
ค่ะ
นะฮะ อันที่สองก็คือว่าเราให้สัมปทานเนี่ย หมูไม่มีใครเขาให้กันนะฮะ
ทำไมคะท่าน
พื้นที่เนี่ยเขาให้กันทั่วโลกเนี่ยไม่เกิน400ตารางกิโลเมตร เราให้ได้ 20,000 ตารางกิโลเมตร
หมายความว่าพื้นที่ที่มีน้ำมันในแต่ละประเทศเขาจะให้
แปลงละ
อ๋อ
คือคุณเนี่ยคุณได้ไป 20,000 เนี่ยนะคุณสำรวจไป100 ปีเนี่ยนะคุณจะขุดเจาะไปได้100 ปีเลยเนี่ย
อืม ต่อหนึ่งแปลงสัมปทาน
ถูกต้องครับแล้วก็ บริษัทหนึ่ง สัมปทานหนึ่งได้หลายแปลงก็ได้
โอ้โห
นี่เป็นตัวอย่างนะฮะ
ค่ะ
อันที่3เนี่ยบอกว่า ภาษีที่ต่างชาติที่มาขุดเจาะเนี่ยต้องเสียเนี่ยข้าราชการห้ามบอกประชาชน
อืม
ต้องเป็นความลับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาจะเสียมากเสียน้อยเขาจะโกงภาษีอะไรต่างๆบอกไม่ได้
ค่ะ
มีกฎหมายอย่างนี้ขัดรัฐธรรมนูญ ชัดๆเลยแต่ว่าไม่มีการแก้นะฮะเพราะนักการเมืองได้ประโยชน์จากกฎหมายอันนี้ก็เลยไม่มีการแก้ทั้งๆที่มันขัดรัฐธรรมนูญ
อืม ค่ะ
นะครับข้อมูลข่าวสารวันนี้เนี่ยข้อมูลข่าวสาร ต้องโปร่งใสต้องบอกประชาชน
ค่ะ
นะครับข้อที่4เนี่ย การให้สัมปทานเนี่ย ทั่วโลกเขา วันนี้เนี่ยนะฮะ เขา อย่างต่ำเนี่ย 70% นะฮะค่าสัมปทาน
ค่ะ แต่ของเราไม่เกิน 15%
ไม่เกิน 15%
อืม
อย่างสูงเนี่ยอย่างประเทศอย่างเช่นประเทศรัสเซียเนี่ย 90%
โอ้โห
นะครับผู้ขุดเจาะ
ต่างๆกับเรามาก
นิดเดียวนะฮะเขายังรวยเลยขนาดนั้น
ค่ะ
แต่ของเราเนี่ย เฉลี่ยแล้วเนี่ยวันนี้เฉลี่ยแล้วเนี่ยนะเรามี
ค่ะ สัมปทาน
มีเรียกว่าเราเก็บได้แค่ 8% ครึ่ง
เฉลี่ยแล้วเราเก็บสัมปทานได้แค่ 8% ครึ่งเท่านั้น
8% ครึ่งในขณะที่คนอื่นเกิด
ตัวอย่างเช่นรัสเซีย 90%
ถูกต้องครับ คือทั้งหมดเนี่ยเป็น ที่ล้าหลังมากแล้วพอพรบฉบับที่2ที่3ที่4ที่5แทนที่จะแก้ส่วนที่เราเสียหาย
ค่ะ
กลับไม่เคยยกเลิกฉบับต้นเลย
อืม
แต่ว่าเพิ่มเติมผลประโยชน์ให้กับผู้ลงทุน
มากขึ้นเข้าไปอีก
มากขึ้นไปเรื่อยๆนะฮะจนฉบับสุดท้ายเนี่ยเป็นฉบับที่น่าเกลียด
ค่ะ
น่าเกลียดน่ากลัวแล้ว ผมพูดถึงว่าจริงๆแล้วเนี่ย ชั่วร้ายที่สุดเนี่ยคือพรบฉบับ ที่
สุดท้าย
6 ซึ่ง
ฉบับปัจจุบันนี้
ไม่ใช่ปัจจุบันเพราะทั้ง6ฉบับนี่ยังเป็นปัจจุบันอยู่นะไม่มีใครยก
ก็ยังใช้หมดเลยไม่มีการยกเลิกฉบับไหนเลย
ถูกต้องครับ ไม่มีนะฮะ
ค่ะ
แต่ฉบับที่6เนี่ยเป็นฉบับที่ร่างขึ้นในสมัย พระท่านพลเอกสุรยุทธ์จุลานนท์เป็นนายกรัฐมนตรี
น่าเกลียดกว่าฉบับอื่นๆยังไงคะท่าน
แล้วก็มีท่านปิยสวัสดิ์อมรนันท์เป็นรัฐมนตรีพลังงาน
อืม ค่ะ
น่าเกลียดนะฮะเพราะว่าตั้ง เขาเรียกว่าตั้งคณะกรรมการนโยบายน้ำมันขึ้นมา
ค่ะ
ที่จะสามารถที่จะบอกให้ขึ้นน้ำมันเท่าไหร่เท่าโน้นเท่านี้
หมายความว่ายังไงคะ อ
ราคาเท่าไหร่ขายเท่าไหร่
ื ม ตามอำเภอใจ
ตามคณะกรรมการซึ่งต้อง ทำเพื่อผลประโยชน์ของประชาชนแต่ว่าคณะกรรมการทั้งชุดนี้
ค่ะ
กินเงินเดือนของปตท.หมด
อื
รับประทานผลประโยชน์ของปตท.หมดทั้งชุด
ม ค่ะ ซึ่ง
เพราะฉะนั้นก็คือปตท.เนี่ยควรจะต้องถูกควบคุม
ค่ะ
กลายเป็นว่าปตท.
ควบคุม
ควบคุม
คณะกรรมการนี้แทน
คณะกรรมการนะฮะ ซึ่งมันทำไม่ได้นะฮะ
ถ้างั้น ค่ะ พระเจ้าสรุปนิดนึงค่ะท่านว่าท่านหมายความว่าคณะกรรมการชุดนี้ทำงานตามปตท.ต้องการ
ถูกต้องครับเพราะฉะนั้นเราจึงต้องใช้
ค่ะ อยากให้น้ำมันเพิ่ม
น้ำมันเบนซิน 95 เนี่ย
ค่ะ
ลิตรละ เกือบ 47-48 บาทเกือบจะ 50 บาทนะฮะเกือบจะ2ลิตรร้อยเนี่ย
ค่ะ
ในขณะที่มาเลเซียประเทศอื่นๆเขาใช้มาเลเซียนี่18 บาทเอง
อื
ต่อลิตรประเทศอื่นๆที่เขามีน้ำมันอย่างเรานี่น้อยกว่าเราอีก
ม
เขาใช้น้ำมันถูกกว่าเราเยอะแก๊สถูกกว่าเราเยอะ นี่แหละครับแล้วก็ทั้งหมดที่ข้อมูลทั้งหมดเนี่ยโกหกประชาชนทั้งประเทศเลย
ค่ะ
แล้วก็ บทลงโทษสำหรับบริษัทน้ำมันที่โกง น้ำมันโกงแก๊สโกง เอาให้ตัวเลขเท็จเนี่ย
อืม
การลงโทษจิ๊บจ้อยมากเลย
ค่ะ
ไม่มีการลงโทษที่เรียกว่า ยึดสัมปทานไม่มีเลยนะฮะ
เฉียบขาดอืม
เป็นการลงโทษที่เรียกว่าเขาให้ลงโทษไปทั้งปีเลยก็
ค่ะ
เขาปล่อยให้ลงโทษไปทั้งปีก็ได้ฮะ
ก็ไม่เป็นไรเพราะว่าได้ประโยชน์เยอะกว่า
แล้วก็มีการโกงกันมหาศาลเลยทั้งหมด นี่คือการปล้นประเทศทั้งประเทศนะฮะ
ค่ะ
นี่คือพรบที่ยกตัวอย่าง
ค่ะ
นะครับว่านี่คือ
ฉบับที่ 6ที่ทำร้ายมากที่สุด
นะทุกฉบับชั่วร้ายทั้งนั้นนะฮะแต่ในความเห็นของผมฉบับที่6
อืม ค่ะ มากที่สุด
เป็นฉบับที่แย่ที่สุดนะฮะแล้วเกิดขึ้นในรัฐบาลที่เราไม่น่าเชื่อว่า
อืมค่ะ จะทำแบบนี้
มาจะทำอย่างนี้กับคนไทยได้กับประเทศชาติของตัวเองได้
ค่ะ ค่ะมาถึงคำว่าการต่อสู้ทางการเมืองค่ะท่านการต่อสู้ทางการเมืองมีความหมายอย่างไรรวมไปถึงว่าณวันนี้ประเทศไทยเรามีการต่อสู้ทางการเมืองแล้วหรือยัง
ครับ ครับการต่อสู้ทางการเมืองถ้าเราเข้าใจครับการเมืองคือการปกครองบ้านเมืองใช่ไหมครับการต่อสู้ทางการเมืองก็คือการต่อสู้ที่จะเข้ามา แย่งชิงกันเข้ามาปกครองบ้านเมือง
อืม
หรือการต่อสู้เพื่อรักษาอำนาจของตัวเองในการปกครองบ้านเมือง ฝ่ายที่ชิงอำนาจกับฝ่ายที่รักษาอำนาจ
ค่ะ
ทั้งหมดเราเรียกว่าการต่อสู้ทางการเมือง เพราะการต่อสู้การเมืองนี้ก็มีการต่อสู้ของเผด็จการกับเผด็จการที่ชิงกันเข้ามาปกครองประชาชน
อืมค่ะ
กับการต่อสู้ที่ผมบอกเป็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์มนุษยชาติ
ค่ะ
คือการต่อสู้ของภาคประชาชน
อืมเพื่อที่จะไล่เผด็จการออกไป
ที่จะเข้ามา เพื่อที่จะเข้ามาปกครองตัวเอง
ค่ะอืม
นะครับ โดยเปลี่ยน ผู้ปกครองเก่าเนี่ยทั้งหมดให้กลายเป็นลูกจ้างของเรา
ค่ะ
แล้วแน่นอนนี่มีการประกันว่า เมื่ออำนาจอยู่ที่ประชาชน
ค่ะ
อำนาจรัฐอำนาจอธิปไตยอยู่ที่ประชาชน แน่นอนที่สุดปกครองโดยลูกจ้างประชาชน เพราะฉะนั้นการปกครองโดยลูกจ้างประชาชนโดยอำนาจอยู่ที่ประชาชนนั้นแน่นอนที่สุดมันเป็นอย่างอื่นไม่ได้ก็ต้องปกครองเพื่อประชาชน
อืม ค่ะ
แต่ถ้าการปกครองของประเทศใดก็ตามอำนาจไม่ได้เป็นของประชาชน อำนาจรัฐอำนาจอธิปไตยไม่ใช่ของประชาชนเป็นของใครก็ไม่รู้
อืม
นะอาจจะอยู่ในประเทศหรืออาจจะอยู่ต่างประเทศก็ได้ที่มีอำนาจ
ค่ะสามารถสั่งการได้
นะครับ สั่งการได้นะครับแล้วก็ปกครองโดย สมมติว่าโดยลูกจ้างของคนที่มีอำนาจ
อืม
นะครับเพราะฉะนั้นจะไปเชื่อได้ยังไง ว่าจะปกครองและเพื่อประชาชน
ใช่
นั่นก็ต้องเพื่อมีผู้มีอำนาจทั้งนั้นนะครับ
อืมค่ะ
นั้นเพราะนั้นวันนี้เนี่ยในทั่วโลกเนี่ยคำว่าประชาธิปไตยเนี่ยเป็นหลักประกัน ว่าถ้าเราอยากจะให้การเมืองการปกครองนั้นประโยชน์ตกแก่ประชาชน
ค่ะ
ไม่ได้ตกไปอยู่ในกระเป๋าคนคนใดคนหนึ่งครอบครัวใดครอบครัวหนึ่ง หรือว่า คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่ง มีวิธีเดียวเท่านั้นคือเอาอำนาจทั้งหมดมาไว้ที่ประชาชน
อืม
นะครับแล้วปกครองโดยลูกจ้างของประชาชน แล้วก็เพราะฉะนั้นแน่นอนที่สุดเพราะลูกจ้างนายจ้างสั่งได้
ค่ะ
ใช่ไหมฮะก็ปกครองเพื่อ ผลประโยชน์ของประชาชนเท่านั้นเองของนายจ้างเท่านั้นเองนะฮะอันนี้ที่ผมเรียนว่าเป็นการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุด
นายจ้างอืม ค่ะ
นะครับที่ ในประวัติศาสตร์ของมนุษยชาติเพราะมนุษยชาติเนี่ยได้มีการต่อสู้ช่วงชิงผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆเยอะแยะแต่ส่วนมากเนี่ย
ค่ะ
ภาคประชาชนเนี่ยเป็นเครื่องมือในการช่วงชิงผลประโยชน์
อืม
ของคนกลุ่มหนึ่งไปให้อีกกลุ่มหนึ่งอีกกลุ่มหนึ่งมาให้อีกกลุ่มหนึ่ง
อีกกลุ่มหนึ่งเท่านั้น
และสุดท้ายประชาชนก็เป็นผู้ถูกปกครองอยู่นั่นเอง
ก็ไม่ได้ประโยชน์อะไรเต็มที่เหมือนเดิม
ถูกต้องใช่ไหมครับ
ค่ะ
อาจจะได้เศษเศษเล็กๆน้อยๆนะฮะ
ค่ะ
แต่ว่าการต่อสู้ที่ยิ่งใหญ่ที่สุดของภาคประชาชนผมอยากจะกราบเรียน
ค่ะ
ที่มันเกิดขึ้นทั่วโลกนี้นะครับ คือการต่อสู้ที่ประชาชนนั้นรวมตัวกัน นะครับแล้วก็
อืม
ไปแย่งชิง อำนาจ
อำนาจ
จาก คนกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งที่อ้างตัวว่าเขาเป็นคนผู้วิเศษเป็นคนแข็งแรงเป็นคนเก่งเป็นคนอะไรก็แล้วแต่เนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
เป็นคนมีวิสัยทัศน์ดีอะไรอย่าไปเชื่อเขาเนี่ยเอามาเป็นของประชาชนซะก่อน
อืม
แล้วคุณก็ตกอยู่ในฐานะเป็นผู้รับใช้
ค่ะ
ข้าราชการทั้งหมดก็เป็น ลูกจ้าง ประจำนักการเมืองก็คือลูกจ้างชั่วคราวของประชาชน
เท่านั้นอืม ชั่วคราว ค่ะไม่ได้มีอำนาจอะไรยิ่งใหญ่ไปกว่าประชาชนอย่างที่ณวันนี้เป็นกันอยู่
ครับ ครับแล้วก็การปกครองนี้เท่านั้นแหละครับที่ทำให้ประชาชนเนี่ย เก่งขึ้นฉลาดขึ้นทุกวัน
อื
อาจจะตัดสินใจผิดนะฮะ
ม ค่ะ
อาจจะเลือกคนผิดเลือกลูกจ้างผิดแต่ประชาชนเมื่ออำนาจอยู่ที่ประชาชนเลือกผิดก็เลือกใหม่
อืม ก็ปลดออกได้
ปลดออกได้แล้วเลือกใหม่ใช่ไหมเลือกไปเรื่อยๆเขาเก่งขึ้นเองอ๋อดูออกแล้วนี่ดีแต่พูดนี่คนนี้ดีแต่พูด
ค่ะ อืม <chuckles>
นะคนนี้เนี่ยเจ้าเล่ห์
ค่ะ
นะครับเอานโยบายมาหลอกลวง
อืม
นะครับว่าจะให้อย่างนั้นอย่างนี้เป็นไปไม่ได้คุณเป็นลูกจ้างคุณจะเอาอะไรมาให้นายจ้างนะประชาชนก็ฉลาดขึ้นเรื่อยๆถูกไหมครับ
ค่ะ เอาผลประโยชน์เล็กๆน้อยๆมาอืม
ในขณะที่ถ้าปกครองแบบเผด็จการนั้นประชาชนจะไม่มีวันฉลาดเลย
ค่ะ
เพราะว่าผู้เผด็จการเนี่ย เขาให้ประชาชนฉลาดเมื่อไหร่เขาปกครองยาก
อืมเขาก็จะไม่ได้ประโยชน์
นั่นก็ให้ประชาชนโง่อยู่เรื่อยๆนะครับแล้วก็จนอยู่เรื่อยๆทั้งโง่ทั้งจนทั้งเจ็บ
ค่ะ
แล้วก็ต้องพึ่งเขา ยืนบนขาตัวเองก็ไม่ได้พึ่งตัวเองก็ไม่ได้ต้องพึ่งเผด็จการและเครือข่ายเผด็จการ นะครับที่จะเอื้ออาทรให้นู่นให้นี่อะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะท่าน
ให้นิดให้หน่อยให้นู่นให้นี่ตลอดเวลามีอะไรก็มาขอฉัน
ค่ะ อืม
นะฉันจะทำให้ได้ทุกอย่างเลยนะฮะอีก6 ปีเนี่ยคนจนจะหมดประเทศไทย แล้วก็โฆษณาตัวเองอย่างนี้ว่า
ใช่ค่ะ
ใช่ไหมถูกไหมฮะว่าเพราะฉะนั้นเลือกฉันเถอะ
ค่ะ เป็นนโยบายหลอกลวงประชาชน
เลือกฉันให้เป็นผู้เผด็จการเนี่ยนะฮะแล้วฉันจะทำให้คนจนเนี่ยหมดแล้วมันหมดไหมล่ะ6
อืมอืม
ปีแล้วเนี่ยมันหมดไหม
ใช่ มันมีมากขึ้น
นะมันคือประชาชนจะฉลาดขึ้นเรื่อยๆนะครับ
ค่ะ
ถ้าปกครองแบบประชาธิปไตยประชาชนจะ